หนูไม่มีทางไป ว้าย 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 พี่น้องปองปาย
ตอนนี้ผมก็มีแต่ดอกบานเลยดิ ตรงเนี้ย มีแต่ดอกบาน
คุณครูนัดบ่มาเก็บมันเลยบาน
ผมมาเปิดเลือดที่ได้ผมนี่ทักหาครูคนนี่ว่ามันพอเก็บแล้ว เวลามันบาน
มันเหมือนจะบานแล้วลูกเก็บเลย
ต้องทับกัน ระวัง ระวัง เดี๋ยวเห็ดมันนั่น
ไปเปิดฝั่งนู้น
คือเก็บแล้วคือเลาะโละออกไปเลยเด้นี่
แม่น ต้องรอรุ่นอีก อีกพัดหนึ่งคนเด้เนี่ย
ต้นยังเกิด
จังไหนสิขายเบิด
อาหารกลางวันโรงเรียน บ้านสำราญมาค่ะ
เอา ค่ะ อันนี้ไปเลย
นี่ต้มยำค่ะ ต้มยำ
ปาดขาเหรอ ใส่ตู้ไว้
ต้มยำเห็ด
ต้มยำเห็ดฟางให้เด็กๆ พรุ่งนี้เรากินต้มยำเห็ดฟาง แล้วคุณครูท่านไหนสนใจ
ซื้อได้
มาสั่งได้นะคะ
สั่งหรือ
คุณครูโรงเรียนไหนสนใจสั่งได้นะคะ อาหารกลางวันเด็กๆ ว้าย
หลายเติบครับ ซื้อโลด หลายเติบ ยกไปแล้วนะ
อันนี้แปลงเดียวเด้นี่
แปลงเดียวได้สามกะละมังเนาะ
แปลงเดียว
อันปันไง อันปัน เตรียมมายาเลย
โพดลงเฟซ
<laughs>